เขาก็ต้องแพ็คมาให้มันชื้นเนาะเพราะน้องชอบ
ใช่ เพราะว่าน้องชอบชื้นๆ อ้าว น้องอยู่ไหนอะหรือว่าอันนี้จะเป็นกระป๋องเปล่า น้องไปไหนหมดอะทุกคน เอาน้องหายอะทุกคน ถ้าน้องตกใจหรือน้องกลัวนะทุกคน น้องจะขดตัวเป็นลูกบอลแบบนี้เลย
อุ้ยน้องออกมาแล้วน้องออกมาแล้ว
อะจักกะจึก
อ้าวผิดด้าน
อะจึกกะจึก อุ้ยน้องกลับตัวได้ด้วย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ท็อปบี้โทสจ้า วันนี้เราจะพาทุกคนมาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์เลยนะทุกคน ตั้งแต่ท็อปเป็นไดโนเสาร์คอยาวๆเลย เฮ้ย ไม่ดิ มันต้องเก่ากว่านั้นตั้งแต่แบบสมัย 350 ล้านปีที่แล้ว น้องก็คือตัวไอโซพอดนะทุกคน น้องก็จะหน้าตาลักษณะเป็นแบบนี้เลย เหมือนเป็ด ไม่ใช่น้องคือไอโซพอดนะทุกคน อันนี้เขาเรียกว่า mass Isopod ซึ่งตอนนี้เขาได้รับความนิยมมากเลยทุกคน เนื่องจากว่าเขามีสีสันที่หลากหลายมากเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าตัวที่เป็นแบบลายสีขาวคาดสีดำเหมือนแพนด้าเลยทุกคน หรือว่าจะเป็นแบบนี้เลย นี่หน้าตาเหมือนเป็ดเป็น ducky แบบนี้ก็มีนะทุกคน คือจริงๆอ่ะท็อปอยากได้น้องดักกี้นะทุกคน แต่ด้วยความที่เขาน่ารักทุกคนเห็นไหมน้องน่ารักมากเลย น้องก็เลยขาดตลาดนะทุกคน ซึ่งไอโซพอดเนี่ยเขาเป็นนักย่อยมืออาชีพเลยนะทุกคน กินทั้งแบบเปลือกไม้แล้วก็เศษใบไม้นะ แต่ว่าน้องที่เราได้มาวันนี้ก็น่ารักไม่แพ้กันเลยนะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการจัดบ้านเลี้ยงน้องกัน ก็จะมีกล่องบ้านของเขาที่ข้างบนสามารถเปิดได้ แล้วก็มีอุปกรณ์ตกแต่งที่น้องสามารถกินได้ด้วยนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเปลือกไม้หรือว่ากระดองปลาหมึก อันนี้ก็คือ sphagnum moss นะทุกคนให้ความชุ่มชื่นเพราะว่าน้องชอบชื้น อันนี้ก็เป็นตัวน้องและก็อันนี้นะทุกคนเป็นเพื่อนบ้านหรือว่าเรียกว่าแม่บ้านก็ได้นะ และก็มีอาหารของน้องเขาและก็อาหารเสริมนะทุกคนสุดท้ายเลยนั่นก็คือ ดิน มาเดี๋ยวเรามาทำบ้านให้น้องกันนะทุกคน ซึ่งเซตเนี้ยท็อปสั่งมาจาก IG My Isopod นะทุกคนเขาให้คู่มือมาด้วยเดี๋ยวเราทำไปทีละขั้นตอนเลย ขั้นแรกขอแอบดูน้องก่อนได้ไหมอะทุกคน มันจะข้ามขั้นตอนไปนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าในคู่มือเนี่ยเขาบอกว่าน้องจะอยู่ในขั้นตอนที่ 5 ส่งน้องเข้าบ้าน ขั้นตอนสุดท้ายเลย แต่ว่าก็ไม่แปลกนะทุกคน เพราะว่าเราอยากเห็นน้องก่อนเนาะ นี่น้องมีชื่อว่าคูบลิส SP Amber 10 ตัว อยู่ในนี้เหรอ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่าทุกคน เติมแต้มแต้มนี่ไงทุกคนน้องตัวที่หนึ่ง
ใช่แล้วไหม
ไม่ใช่อยู่ในกระปุกนี้
เขาก็ต้องแพ็คมาให้มันชื้นเนาะเพราะน้องชอบ
ใช่ เพราะว่าน้องชอบชื้นๆ อ้าว น้องอยู่ไหนอะหรือว่าอันนี้จะเป็นกระป๋องเปล่า น้องไปไหนหมดอะทุกคน เอาน้องหายอะทุกคน นี่ไง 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 ทุกคนเห็นไหมนี่ นี่ส่วนใหญ่น้องจะอยู่ข้างล่างนะทุกคน เพราะว่าข้างล่างมันชื้น น้องมีความน่ารักมากเลยทุกคนตัวของน้องจะเป็นสีเหลืองสลับสีดำนะทุกคนซึ่งตอนโตเนี่ยน้องสามารถโตใหญ่กว่านี้ได้อีกเท่าหนึ่งนะทุกคนหรือประมาณขนาดประมาณ2เซนถือว่าใหญ่ไหม
อันนี้คือยังเป็นวัยรุ่นอยู่ใช่ไหม
ใช่ตอนนี้ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ท็อปก็หวังว่าท็อปจะเลี้ยงเขาให้มีลูกแบบเต็มไปหมดเลยนะทุกคนแบบยุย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 ยุบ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 เต็มไปหมดเลย ถ้าน้องตกใจหรือน้องกลัวนะทุกคนน้องจะขดตัวเป็นลูกบอลแบบนี้เลย
อุ้ยน้องออกมาแล้วน้องออกมาแล้ว
อะจักกะจึก
อ้าวผิดด้าน
อะจึกกะจึก อุ้ยน้องกลับตัวได้ด้วย พอเราไปกวนน้องน้องก็ออกมาเดินเต็มเลยทุกคนสงสัยน้องจะตกใจ
ตอนนี้น้องติดไหมเนี่ย
ไหน
เดินไม่ได้กระปุกมันใส
<laughs> ส่วนอันนี้เป็นสมาชิกที่เราจะเลี้ยงรวมกับน้องคนนี้นะทุกคนน้องคนนี้เป็นพ่อแม่ส่วนอันนี้ไม่ใช่ลูกนะทุกคนแต่ว่าเป็นแม่บ้านซึ่งน้องตัวนี้ก็คือน้อง springtail ส่วนมากเขาจะมีแต่สีขาวใช่ไหมแต่ท็อปมีสีแดงด้วยทุกคนขอขี่นิดนึงน้องมีหน้าที่เป็นแม่บ้านนะทุกคนเนื่องจากว่าน้องจะทำหน้าที่ทำความสะอาดบ้านแล้วก็กินเชื้อรานะทุกคนแต่ว่าน้องขนาดตัวนี้เล็กมากๆเลยไม่รู้ว่าจะถ่ายเห็นไหมอะทุกคนนี่เรามาดูกันดีกว่า
นี่ไงตัวแดงๆเห็นอยู่
ใช่ มันจะมีตัวแดงๆ และก็ตัวสีขาวๆนะทุกคน เพราะว่าจะมีทั้งหมด2สีเป็นสีขาวและก็สีแดง
เล็กมากเลยอ่ะ
ใช่
ต้องใช้โทรศัพท์ถ่ายนะ
ต้องใช้โทรศัพท์ถ่ายแล้วแหละถึงจะเห็นน้องนะทุกคน เพราะว่ากล้องนี้มันกากอะ นี่ว้าวมากทุกคน นี่น้องตัวแดงๆวิ่งเต็มเลย แล้วก็มีน้องตัวสีขาวๆด้วย นี่ตัวนี้ตัวใหญ่ทุกคน
เห็นชัดนะตัวเนี้ย
ใช่ มาเดี๋ยวเรามารีบจัดบ้านให้น้องกันดีกว่า ขั้นแรกนำมอสไปแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะทุกคน ซึ่งท็อปแช่ไว้เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนที่2เขาบอกว่าปูสเฟกนัมมอสบางๆให้ทั่วทั้งพื้นกล่องเพื่อรักษาความชุ่มชื้น เราต้องบีบไหมทุกคน มันจะแฉะไปไหมเนี่ย บีบหน่อยแล้วกัน
ต้องเอามอสเขียวๆออกไว้ปลูกด้านบนไหมอ่ะ
ใช่ไหมท็อปว่าต้องเอามอสออกก่อนนะทุกคน เอามอสออก นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนใส่สเปกนัมมอสปูแบบบางๆขั้นต่อไปเขาบอกว่าให้ท็อปอะใส่ดินหนาประมาณ 1.5 ถึง 2 นิ้วและใส่ springtail ด้วย1นิ้ว2นิ้ว โอ้โห ไม่ใช่นิ้วนี้นะทุกคนนิ้วก็คือหน่วยของอันนี้ ไม้บรรทัด 1.5 ถึง 2 นิ้วอันนี้ไม่มีนิ้วอะปาล์มเป็นหน่วยเซน ปูไง คิดว่าน่าจะใส่ทั้งถุงนะทุกคนทั้งถุงนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะพอหรือเปล่าใส่ลงไปเลย อู้มันฟูมั้งมันเยอะเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน
พอก่อนไหม
โอเคเดี๋ยวลองเขย่าดูก่อน ยังไม่ได้นะทุกคนเราจะเอาประมาณ4เซนแล้วกันเอาหมดถุงเลยแล้วกันขี้เกียจคำนวณแล้วทุกคน แต่ยังไม่หมดเท่านี้นะทุกคนเพราะว่าข้อนี้เขาบอกว่าถ้ามี springtail ให้ใส่ springtail ไปด้วยนี่น้องแม่บ้านของเราท็อปคิดว่าท็อปจะใส่ไปไม่หมดนะทุกคนเพราะว่าท็อปจะเลี้ยงน้อง springtail ไว้เผื่อเรามีไอโซพอดเพิ่มเราจะได้มี
เราก็จะได้มีแม่บ้านไว้ใช่ไหม
ใช่ใช่ มองไม่เห็นน้องเลยอาจจะมองเห็นเป็นดินธรรมดานะทุกคน
นี่ไงโทรศัพท์เห็นอยู่อ้าวไปแล้ว
น้องมุดลงไปแล้วหายไปแล้ว
นี่ไงนี่ไง แต่ตัวสีขาวไม่ค่อยเห็นเพราะว่าน้องเล็กลงไปอีก
ใช่ ต่อไปก็จะเข้าสู่โหมดตกแต่งบ้านน้องนะทุกคนซึ่งเราจะแบ่งครึ่งกล่องออกเป็นโซนแห้งครึ่งหนึ่งโซนเปียกครึ่งหนึ่งนะทุกคนสมมติว่าน้องเข้ามาอยู่ในโซนที่มันเปียกแล้วน้องรู้สึกว่าไม่สบายตัวเลยน้องก็จะเลื่อนมาที่โซนแห้งนะทุกคนหรือว่าน้องตัวแห้งแล้วน้องรู้สึกว่าไม่สบายตัวเลยน้องก็จะเข้าไปสู่โซนเปียกนะทุกคนแบ่งครึ่งๆจริงๆแล้วไอโซพอดเนี่ยเราสามารถหาได้ตามธรรมชาตินะทุกคนเขามีหลากหลายชนิดมากเลยท็อปคิดว่าท็อปอาจจะไปตามหาไอโซพอดนะแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเจอหรือเปล่าเพราะว่าคนไทยเนี่ยเขาจะเรียกตัวไอโซพอดว่าตุ๊กปิ
จะอยู่ตามไหนตามพวกไม้
ใช่ตามกิ่งไม้แห้งๆอ่ะทุกคน
ตามต้นไม้ก็มีไหม
ใช่เฮ้ยมีหรอเขาจะอยู่ตรงแบบใบไม้แห้งๆกิ่งไม้แห้งๆนะทุกคนต้นไม้ยังไม่ตาย
ไม่แห้งเขาไม่อยู่แห้งมันอยู่ผุๆ
เออใช่
แต่ชื้นๆ
ผุๆ ใช่จริงๆแล้วดินมันก็ชื้นอยู่นะทุกคนท็อปคงไม่ฉีดฟ็อกซี่เพิ่มอ่ะทุกคนเนี่ยเห็นไหมมันติดขึ้นมาเลย
จัดเลยใช่ไหม
ใช่จัดเลยอันนี้ตกแต่งไปก่อนนะทุกคน แล้วก็อันนี้นะทุกคนไม้แห้งๆให้เขาเทะนะ กระดองปลาหมึกนะทุกคนเป็นแคลเซียมให้กับเขาแต่ท็อปคิดว่าเดี๋ยวท็อปค่อยใส่แล้วกันเพราะว่ามันใหญ่ไปเดี๋ยวเอาไปตัดก่อน ท็อปก็จะใส่ใบไม้แห้งเลยนะทุกคนนี่อันนี้แห้งมาก
ไม่สวยเลยบังหมดเลย
เออเนาะขอจัดแป๊บหนึ่งนะทุกคน ฉีกดีกว่านะทุกคนมันใหญ่ไป โรยไว้ข้างหลังเลย ส่วนใบไม้เขียวๆอันนี้ท็อปโรยไว้ด้านหน้าแล้วกันทุกคน ส่วนอันนี้ถ้วยกับข้าวเขานะทุกคน โซนเปียกท็อปจะใส่เป็นมอสสีเขียวแบบนี้แล้วกันนะทุกคน อู้นั่นมันลงไปโซนแห้งแล้วลูกนี่โซนเปียกอยู่ตรงนี้ แล้วก็ใส่หมูหยองไปด้านหน้านะทุกคนสเปกน้ำมอสนั่นแหละ ส่วนตัวนี้ก็คืออาหารเสริมของน้องนะทุกคนของน้องไอโซพอดเขาอ่านออกเสียงว่า my show ไม่แน่ใจว่าอ่านออกเสียงถูกไหมแต่ว่าทำไมรูปปากต้องเป็นอย่างเงี้ย my show ส่วนประกอบเขาบอกว่ามี corn milk flax milk light bran soy milk peach milk โอ้โหทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ยน้องกินเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย อันนี้เราก็จะใส่ให้น้องไปนิดนึงนะทุกคน ขอใส่ข้าวนี้ก่อนเพราะไม่รู้น้องจะกินหมดหรือเปล่าก่อนที่จะเอาน้องเข้าบ้านใหม่นะทุกคนท็อปจะมาพูดถึงวิธีการเลี้ยงน้องนิดนึงนะการเลี้ยงน้องนะทุกคนคือน้องจะชอบชื้นชื้นขั้นมากเลยนะทุกคน 80-90% เลยนะความชื้นเนี่ยแต่ว่าน้องไม่ชอบแฉะนะทุกคนอุณหภูมิที่น้องอยู่เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 18-30 องศาเซลเซียสเอาง่ายๆก็คือน้องชอบแบบอากาศแบบเย็นๆนะ
ห้องแอร์ก็ได้เนาะ
ใช่ห้องแอร์ก็ได้อาหารหลักของน้องเขาก็คือเป็นพวกนี้ใบไม้แห้งใบไม้ผุนะทุกคนส่วนอันนี้เป็นอาหารเสริมของเขาเป็นพวกโปรตีนน้องก็จะทำการโตไวๆแล้วก็
โปรตีนจะช่วยเรื่องเจริญพันธุ์
ใช่ช่วยเจริญพันธุ์ส่วนอันนี้แคลเซียมช่วยให้น้องลอกคราบได้ดีขึ้นส่วนความชื้นนะทุกคนเดี๋ยวเราจะใส่ตัวเทอร์โมมิเตอร์นี้ใส่ลงไปตอนปิดกล่องนะทุกคนถ้าความชื้นไม่ถึงเดี๋ยวเราค่อยมาเพิ่มทีหลังแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเรามาปล่อยน้องเข้าบ้านใหม่กันดีกว่านี่ก็คือน้องแอมเบอร์ทั้งหมด10ตัวนะทุกคนเดี๋ยวเราจะปล่อยน้องลงไปแล้วอันนี้เป็นน้องไซส์กลางนะทุกคน นี่น้องลงไปแล้ว1คน น้องไม่ยอมลงอ่ะทุกคนเราจะทำยังไงดี
เนี่ยน้องยังเกาะอยู่เลยเนี่ย
ลงไปในบ้านไหมอ่ะจึ๊บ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 นี่ลงไปแล้ว ลงไปแล้วตอนนี้ลงโอเค อันนี้ลงเร็ว เอาเร็วตึ๊บเอาขึ้นนิ้วเสยเลยทุกคนขึ้นนิ้วเฉย
คนสุดท้ายไม่ยอมลงสักที
เอาเร็วเร็ว เอา นี่น้องก็ลงไปเดินเล่นในบ้านใหม่กันแล้วทุกคน
น่ารักเนาะ
ใช่
คนนี้อะไรจะออกข้างนอกเหรอ
<laughs> วันนี้อยากออกไปเที่ยวแล้วนอกบ้าน
เขาจะมาเจอกันแล้ว
โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวท็อปให้ดูน้องอีกทีนึงนะดูดิน้องหน้าตาน่ารักมากเลยทุกคนน้องสามารถตัวใหญ่ขึ้นไปกว่านี้ได้อีกเท่าหนึ่งนะทุกคนก็คือเขาบอกว่าประมาณ2เซนก็ยังไม่ใหญ่อยู่ดีเนาะปั๊มว่าใหญ่ไหม
ไม่อะ
<laughs> โอเคไปแล้วทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน bye bye จ้าเดี๋ยวถ้าน้องโตขึ้นท็อปจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะทุกคนเขาบอกว่า
เผื่อมีลูกเนาะ
ใช่เขาบอกว่าประมาณ1เดือนมั้งน่าจะมีลูก